ง่ายๆไง เออ ช่วงหลังที่มีโควิดมันก็ดีนะ คนเรามันก็ไม่กินของกินร่วมกันเนาะ อืม บอกอย่าไปกินของใครง่ายๆนะ เพราะการกินเนี่ยบางทีอะมันก็มากับนั่นแหละ น้ำก็เหมือนกันนะ ก็ ก็ห้ามกินนะ อืม แต่ แต่สำหรับตัวเองนะไม่กินของใครเลยนะ เออ ปกติตัวเองเป็น เป็นคนกินข้าวก็ไม่กินรวมกับใครอยู่แล้วไง อืม กินก็กินต่างกินเลยอะ บางทีช้อน ช้อนเนี่ย มีช้อนกลางบางทียังไม่อยากใช้เลยไม่กินเลย อืม อืม แต่เคยนะ เคย เคยนะ เคยแบบไปกินข้าวเนี่ย แล้วมี ค ไปกินข้าวรวม ๆ กันเนี่ย แล้วมีคนอะจ้วงช้อนเข้าไปใน ใน ใน ในชามเนี่ย แล้วไม่กินช้อนกลาง ตัวเองไม่กินเลยนะ คือ คือไม่ได้รังเกียจนะว่า อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเป็นคนกลัวไง <chuckles> เออ เขา เขาไม่กินช้อนกลางอะ เขาเอาช้อนของเขาเนี่ยตักเข้าไปในนั้นเลยนะ จะไม่กิน ก กับข้าวอันนั้นเลยนะ เป็นคนแบบนี้ด้วยนะ คือไม่ได้รังเกียจอะไรนะ แต่กลัวไง อืม กลัวมากเรื่องแบบเนี้ย กลัว เพราะว่าตอนอยู่ อยู่ สมัยอยู่บ้านกับแม่เนี่ย แม่ก็จะ ล ชอบเล่าเรื่องเนี้ย กระสือกระหัง ผ่านด้วยน้ำลงน้ำลาย อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แต่ว่าสมัยนี้นะ ถ้าสามีเป็น เมียก็ต้องเป็นเนาะ อืม ใช่ไหม มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ จริงไหมคะ <chuckles> เนี่ย เนี่ย คือผ่านจากการกินเนี่ย เอาของมาให้กิน เอาของมาให้กินแล้วมันก็จะ อืม นั่นแหละ กินแล้วก็เป็น นั่นน่ะ ก็หลงไปเลยอะ หลงแล้วกู่ไม่กลับเลยอะ อืม จนต้องถอน พวกนี้ พวกนี้ไม่ถอนก็เป็นอยู่อย่างงั้นน่ะ ถึงแม้คนที่ทำเรานะ เขาไปมีคนอื่น เขาเลิก ล เขาเลิก เขาเลิกรา ยุ่งกับเราแล้ว เขาไม่ให้เรากิน เขาไม่เอาของมาให้เรากินแล้ว แต่ของที่มันทำไปแล้วเนี่ย ที่เรากินของเขาไปแล้วเนี่ย เราก็เป็นอยู่อย่างงั้นจนกว่าจะถอนเนี่ย จนเนี่ยแม่พาไปหา อืม ไปหาอาจารย์เนี่ย เพื่อให้ถอนเนี่ยก็หาย ก็หาย ตอนนี้เขาก็ ดีกัน รักกัน แล้วก็จบ เรียนจบแล้วก็แต่งงานกับแฟนไปเรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือบทเรียนไง อืม บทเรียนของชีวิตเนี่ย การไปกินน่ะ คือคนเนี่ยมันจะ มันจะมาไอ้นี่เราเนี่ย มันก็จะเข้ามาตีสนิทไง เนี่ย ตีสนิทเอานู่นนี่ให้เรากินอะ พอเรากินไปเนี่ย อืม เคยนะ เคย เคยมีคนอะนะ มาชวนไปกินข้าว ไปนัด อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วพอ พอ พอชวนปั๊บ มีคนบอกเลยนะ ให้กินอะไรอย่ากินนะ ก็คอยดูให้ดีนะ อืม เดี๋ยวใส่อะไรมา อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ต้องระวัง อืม เนี่ย <chuckles> เล่าให้ฟังนะ ถ้ามันไม่เป็นคุณไสยมันก็เป็นอย่างอื่นน่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะ ไซยาไนด์อะ ใส่นิดเดียวอะ ใส่นิดเดียวอะเนาะ ใส่นิดเดียวอะ แล้วก็จะค่อย ๆ ตายอะ ใช่ไหม เวลาตายศพมันก็จะดำ ใช่ไหม เนี่ย คุณไสยอะไรมันก็เกี่ยวกันนั่นแหละ อืม ใช่ไหม นั่นน่ะ ถ้าเกิดไม่ ไม่ ไม่มีคนถอนให้นะ ก็เป็นแบบนั้นน่ะ เป็นตลอดน่ะ ถึงแม้ผู้ชายคนที่มันทำคุณไสยเราน่ะ มันทิ้งเราไปแล้วนะ ถ้าทำคุณไสยคนนั้นแล้วทิ้งไปแล้วนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังรักอยู่ หลงรัก หลง หลง หลงอยู่อย่างเดิมอะ อืม นอกจากมีคนอื่นมาถอนนะ อืม ใช่ไหม นั่นน่ะ คุณไสยมันต้องถอน ทำแล้วทำเลย ใช่ไหม ต้อง ต้องมีคนถอนให้อะ ไม่งั้นผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ย ดีแล้วแม่พาไปถอนนะ แฟนเขาพาไปถอน เนี่ยคุณไสยมันก็น่ากลัวนะ มันยังมีอยู่นะ มันยังมีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี อย่าชะล่าใจ <chuckles> ดีนะที่มีโควิดเนี่ย <chuckles> จริงไหมคะ จริงบ่ จริงบ่ อืม ทานกาแฟกันนะคะ เล่าให้ฟังนะ คุณ คุณไสยอะ คุณไสย ไสยเวท อะไรอย่างเงี้ย อืม มีจริง ของอย่างงี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่มีจริงยืนยันเลยว่ามี เคยเห็นแบบคนของขึ้นนะ เคยเห็นเลยอะ อืม ไปรับของยังเคยเลย ไปดูเขาเชือด เชือดเนื้อแล้วก็ไม่เข้าอะ ยัง ยังรับของมาเลยเนี่ย กำไลนี่ก็ยังรับมาเลย <laughs> รับมา <chuckles> รับมาวงอักขระทั้ง ทั้งวงเลยนะคะ <chuckles> เนี่ย รับมา เนี่ย <chuckles> ตะกรุดด้วยนะ ตะกรุดก็มีนะ <chuckles> แต่ว่ามีดบาดเข้าเลย <chuckles> อะไรมันก็เนาะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อืม สวัสดีค่ะคุณบอย <chuckles> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อือฮึ